คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกลัว เมื่อเจอเปลือกไข่สีแบบนี้ แต่รู้แล้วอย่ากินไม่ปลอดภัย ไข่เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหาร และพบได้ในมื้ออาหารประจำวัน แต่หากไม่ตรวจสอบให้ดี ไข่อาจกลายเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ ตามข้อมูลจากกระทรวงเกษตรสหรัฐ ไข่ที่วางจำหน่ายสามารถเก็บในตู้เย็นได้นาน 3-5 สัปดาห์ แต่ถ้าหากเปลือกไข่มีสีลักษณะต่อไปนี้ ควรทิ้งทันที 1. เปลือกไข่แตก ไข่ที่มีเปลือกแตกจะทำให้เชื้อโรค โดยเฉพาะเชื้อซัลโมเนลลาเข้าสู่ภายในได้ง่าย เชื้อโรคนี้อาจทำให้เกิดการอักเสบในกระเพาะและลำไส้ พร้อมกับอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย และมีไข้ สำหรับผู้สูงอายุ เด็กเล็ก ผู้หญิงตั้งครรภ์ และผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น เบาหวานหรือโรคตับแข็ง การติดเชื้ออาจรุนแรงขึ้น และอาจนำไปสู่การติดเชื้อในกระแสเลือด และการเสียชีวิตได้ 2. เปลือกไข่ที่มีเชื้อรา หากพบว่าเปลือกไข่มีเชื้อรา ควรทิ้งทันที เชื้อราบนเปลือกไข่ หมายความว่าเชื้อโรคได้เข้าสู่ภายในแล้ว ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษ หรือการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร หลายคนมักเข้าใจผิดว่าแค่ล้างเชื้อราก็สามารถกินได้ แต่ความเป็นจริงคือเชื้อราได้ซึมเข้าไปในไข่แล้ว และไม่สามารถกำจัดออกได้โดยการล้าง โดยเฉพาะไข่ที่มีเชื้อรา มักจะติดเชื้อซัลโมเนลลา ซึ่งทำให้เกิดอาการท้องเสีย มีไข้ คลื่นไส้ และปวดท้องรุนแรง 3. เปลือกไข่มีสีผิดปกติ หรือมีจุดดำ เปลือกไข่ปกติจะมีสีขาวหรือสีน้ำตาลเรียบเนียน หากพบว่าเปลือกไข่มีสีด่าง หรือมีจุดดำ หรือสีเขียว มันอาจเป็นสัญญาณว่าไข่ติดเชื้อ หรือเริ่มเสื่อมสภาพ จุดเหล่านี้มักเกิดขึ้นเมื่อเชื้อราขยายตัว หรือเมื่อไข่ถูกทำลายในระหว่างการเก็บรักษา หากรับประทานเข้าไป อาจทำให้เกิดอาการปวดท้อง ท้องเสียรุนแรง แนะนำให้ทิ้งไข่ที่มีลักษณะเหล่านี้ทันที เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายจากอาหารเป็นพิษ 4. เปลือกไข่ติดสารแปลกปลอม หรือมีความเหนียวผิดปกติ หากพบว่าเปลือกไข่ติดสารแปลกปลอม เหนียว หรือมีความชื้นผิดปกติเมื่อสัมผัส อาจเป็นสัญญาณว่าไข่ติดเชื้อหรือเสียหาย สารเหนียวที่พบบนเปลือกไข่ มักเกิดจากการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งสร้างชั้นบางๆขึ้น หากชั้นนี้มีสีเขียวหรือมีกลิ่นเหม็น แสดงว่าไข่เสียหายรุนแรง ไม่ควรพยายามล้างไข่เพื่อใช้ เพราะเชื้อแบคทีเรียได้ซึมเข้าไปในไข่แล้ว ซึ่งอาจทำให้เกิดอาหารเป็นพิษรุนแรงได้